มีใครเคยได้ยินเมนูต้มโจบ้างครับ เป็นเมนูที่รสชาติจะคล้ายๆต้มยำเลยครับ แต่ทีเด็ดก็คือใส่ผักกาดดองครับทำให้ได้รสเปรี้ยวและรสเผ็ดลงตัวครับ ใครอยากลองพี่หมีแกะสูตรมาให้แล้ว ไปลุยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดเลย จากนั้นนะเราจะใส่ตะไคร้ ข่า รากผักชี สูตรพี่หมีวันนี้นะครับ จะใส่กระดูกอ่อนซี่โครงหมูด้วยนะ ต้มไปเรื่อยๆจนกระดูกหมูเริ่มเปื่อยนะครับ แล้วค่อยๆลดไฟลง เราจะปรุงรสกันด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำผักกาดดอง และผักกาดดองกระป๋องครับ เสร็จแล้วเราจะต้มจนเดือดอีกครั้งครับ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆเรียกเมนูนี้กันว่าอะไรบ้างครับ จะเป็นต้มโจหรือต้มผู้กองกันแน่นะ จากนั้นนะครับเราจะใส่กุ้งและหมึกกันต่อครับ พอสุกแล้วนะครับเราก็โรยหน้าด้วยพริกขี้หนู โหระพา ผักชี ใบมะกรูด ตักใส่หม้อไฟกันได้เลยครับ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวสักนิด นี่ได้แล้ว ต้มโจหม้อไฟแซ่บๆสูตรพี่หมี มาแบบเครื่องแน่นๆ ถึงใจมากๆครับและได้สดร้อนๆนะคล่องคอมากครับ